Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight eyes, you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on, close it. I'm waiting for you, but don't hurry, oh sorry, oh yeah. The moon is so wondrous.
กราบสวัสดีนะครับผมพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับบริษัทอิเซกิขอนแก่นใต้นะครับอยู่กับผมนะครับผมเซลแม็กนะครับหรือว่าชนลินศรีโลดมนะครับผม วันนี้นะครับผมเรามีสินค้านะครับ รถไถอิเซกิ รุ่น NT 54 แรงม้านะครับผมมาแนะนำ หรือว่ามาอธิบายจุดเด่นของตัวรถ 554 กันนะครับผม จะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันได้เลยนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่จุดแรกกันเลยนะครับจุดแรกนะฮะของเราเป็นเครื่องยนต์นะครับ Direct Injection นะครับ4สูบนะครับผมให้กำลังสูงนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่า ตัวเครื่องเป็นยังไงนะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม4สูบนะฮะ ตัวนี้NT 554นะครับจะไม่มีเทอร์โบนะครับผมเป็นเครื่องยนต์นะครับ4สูบนะฮะตัวนี้ให้กำลังแล้วก็ให้ค่าแรงอัดเนี่ยเต็มเลยนะครับผม รอบดีไม่มีตกแน่นอนครับผมได้ NT 554ไปตัวนี้นะฮะ ถังน้ำมัน เรามาดูที่ถังน้ำมันนะครับผมถังน้ำมัน บรรจุนะฮะทั้งหมด55ลิตรนะครับผมจุน้ำมันได้55ลิตรนะครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนปั๊มติ๊กกันนะครับผมมา เรามาดูในส่วนปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊กนะครับจะเป็นการไล่อากาศแบบออโต้นะฮะ จะเป็นการไล่อากาศแบบออโต้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ไปนะครับหรือว่าพ่อแม่เกษตรกรนะครับซื้อไปนะครับแล้วไปน้ำมันหมดนะฮะ แล้วไปน้ำมันหมดกลางทุ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่ต้อง ไอ้นั่นเลยนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งช่วยเลยนะครับผม10นาที บิดกุญแจไปที่ on นะครับค้างไว้10วินาทีนะครับผมสตาร์ทปึ้งทำงานต่อได้เลยนะฮะ แล้วเราก็จะมาดูจุดที่3นะครับผมเป็นปั๊มไฮดรอลิกนะฮะ ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะของเราจะแยก2ตัวนะครับผม ลองเปรียบเทียบดูนะครับคนทำงานคนเดียวกับคนทำงาน2คนนะครับผมอันไหนมันจะเหนื่อยกว่ากันใช่ครับ คนทำงาน2คนก็จะเหนื่อยน้อยกว่าอยู่แล้ว ตัวนี้นะฮะมีดียังไง1นะครับ ปั๊มแยกนะฮะ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับพังนะฮะ ไม่ต้องถอดยกออกมานะครับผมยกแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับออกมาซ่อมได้เลยนะครับผม จะมาพูดในเรื่องในส่วนของการทำงานนะครับผม การทำงานด้านหน้านะครับผม การทำงานด้านหน้านะครับ ปั๊มไฮดรอลิกด้านหน้า จะควบคุมนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับผมจะควบคุมเป็นพวงมาลัย power นะครับ ครับผม จะควบคุมทางพวงมาลัย power นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับผมตัวนี้ จะคุมนะครับใบดันดินด้านหน้านะครับจะคุมใบดันดินด้านหน้า แล้วก็ผานหลังนะฮะ ยังมีฟังก์ชันพิเศษเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับผมไป ฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับผม คานหน้านะครับจะเป็นคานหน้าขนาดใหญ่นะครับผมเจาะรูระบายอากาศนะครับเจาะรูระบายอากาศนะครับ ทำให้ยืดอายุการใช้งานนะครับผมของซีลเพลาตั้งหรือซีลดุมล้อเข้าไปได้อีกนะฮะ ปกตินะครับถ้าไม่เจาะ ปกตินะครับผมถ้าเกิดว่าไม่เจาะรูระบายคานหน้านะครับ อายุการใช้งานของซีลเพลาตั้งจะมีอายุแค่200ชั่วโมงเองครับผมถ้าเจาะ รูระบายความร้อนนะครับผม ด้านหน้าเพลาแล้ว จะยืดอายุการใช้งานของไปได้อีกครับแล้วจะเป็นแล้วความร้อนนะครับจะมีรูระบายออกทำให้ไม่รั่วซึมไป ตามรูเหล็กอย่างนี้ครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าเป็น FC ของ ทางอิเซกินะครับหรือว่าชมรมคนรักอิเซกิแห่งประเทศไทยนะครับผม มาดูนะครับผมอีกหนึ่งระบบพิเศษของ NT 554นะครับผมเป็นระบบนะครับ cushion valve เป็นระบบ cushion valve นะครับผม ควบคุมใบดันดินหน้า ควบคุมใบดันดินด้านหน้านะครับ ครับผม ระบบ cushion valve ใช้ยังไง ระบบ cushion valve ใช้ยังไง ปกติคือว่า NT 542 หรือว่า 540 นะครับ จะมีแค่2ฟังก์ชันนะครับคือ ใบดันดินขึ้นแล้วก็ใบดันดินลงนะครับผม NT 554 ตัวนี้ มีระบบฟังก์ชันนะครับผม กดลงไปนะครับในรอบที่3ตัวนี้นะฮะ จะควบคุมใบดันดินด้านหน้านะครับระบบออโต้หรือว่าปรับดินหรือว่าจะไหลไปตามพื้นดินเลยนะครับผมถ้าพ่อแม่ โดยไม่ต้องเลี้ยงผ่านเลยนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวจะพามาดูพี่น้องเกษตรกรนะฮะมาดู ผานหลังนะฮะมาดูผานหลังนะครับผม ว่า นั่นยังไง แขนหลังนะครับ จะเป็นเหล็กหนานะฮะจะเป็นเหล็กหนา ขนาดใหญ่นะครับผมจะเป็นเหล็กหนาขนาดใหญ่ ส่วนจุดที่2แขนยกนะครับจะเป็นแขนยกแบบก้ามปูจะเป็นแขนยกแบบก้ามปูนะฮะ พร้อม จุดอัดจาระบีนะครับผมพร้อมจุดอัดจาระบีนะฮะ เพื่อยืดอายุการใช้งานเข้าไปได้อีกนะฮะ ข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงก็เป็นข้อเหวี่ยงขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้ เฉพาะแขนหลังอย่างเดียวนะครับผมรับน้ำหนักได้ 1,400 กิโลกรัมนะครับผม เรายังมีฟังก์ชันนะครับกระบอกช่วยยกนะฮะ เพิ่มอีก250กิโลกรัมนะครับผม ตอนนี้นะฮะ ด้านหลังเรายกได้สูงสุดนะครับ 1,650 กิโลกรัมนะฮะ ส่วนหน้ายางนะครับผมมาดูที่หน้ายางของรถยนต์ยี่ห้ออิเซกินะครับ จะเป็นดอกยางขนาดใหญ่นะครับผม เหมาะสำหรับงานนางานไร่นะครับ ขอบสูงนะฮะ ด้านหลังนะครับผม ปรับได้ถึง7ระดับเลยนะครับผม ปรับได้ถึง7ระดับเลยนะฮะ งานนางานไร่นะครับผม NT 554เอาอยู่ครับผม เอาละครับผมโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กนี้จะเป็นโครงเหล็กนิรภัยนะครับ ช่วย save พี่น้องเกษตรกรนะครับเวลารถพลิกรถหงายนะครับผมตัวนี้ save ได้เยอะเลยนะครับเพราะเป็นเหล็กแข็งขนาดใหญ่เลยนะฮะ เอาละครับผมตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นกับการรีวิวนะครับรถไถนะครับอิเซกินะครับรุ่น NT นะครับ554แล้วนะครับผมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถไถ NT 554หรือว่า NT 542นะครับช่วงนี้นะครับ NT 554จัดโปรโมชั่นดาวอยู่ที่ 49,000 บาทนะฮะ 49,000 บาทนะฮะผมตอนนี้นะครับทางอิเซกิจัดโปรโมชั่นอยู่ พี่น้องเกษตรกรไทยนะครับผมที่สนใจจะออกรถกับทางอิเซกินะครับติดต่อทำเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะฮะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแม็กนะครับหรือว่าชัดนรินทร์นะครับสิโรดมนะครับผมต้อง ขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเข้ามาดูนะฮะ ทางใน YouTube ทางอิเซกินะครับผมทางอิเซกินะฮะแล้วก็ มาชมการรีวิวรถในคลิปนี้นะฮะสนใจนะครับถ้าอยากได้รถนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมออกจากบ้านใส่แมสกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ